หมัดบนอ้าวตัดลำตัวตัดลำตัวยืนตัวแข็งครับอดัมยืนตัวแข็ง
RECAP วันลุมพินี หนึ่งศูนย์เจ็ดศึกสามเพชรสุดมัน
โดนไปคนละนัดเอ้า จังหวะนี้เป็นเพชร
ก่อนรับชมคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ พักยกสองสี่ครบจบทุกความมันพักยกสองสี่ครับ
นะครับยกที่หนึ่งครับลุย
มาเริ่มกันที่ด้านคู่เอกภาคอินเตอร์ เพชรสามนายันโมฮัมเหม็ดมวยหนุ่มพลังสดวัยสิบหกปีตัวแทนฝรั่งเศสแอลจีเรีย
ก็เตะ footwork ถีบฮุกซ้ายจาก ขยับออกมาครับ ครับ แหมต่างฝ่ายต่างโดนต่างฝ่ายต่างโดนครับ
อาสารับน้องใหม่อันตรายอดัมสอเดชพันธ์ดาวรุ่งวัยสิบเจ็ดปี
โดนเตะซะเลยครับทางด้านอดัม เกี่ยวต่อยออกกลับครับอดัม อ่าชุดของอดัมครับเพชรสามเอาคืนยังไง
ลูกครึ่งไทยมาเล น้องชายแท้ๆของอาลีฟสอเดชพันธ์
อัปคัตได้ครับอดัมครับ
ครั้งนี้เจอกันในกติกามวยไทยหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์เปิดฉากยกแรก
เตะไปครับ เพชรสามครับสลับขาเตะโดนแข้งซ้ายมาครับอดัม
เพชรสามและอดัมไม่รอช้าเปิดหน้าลุยแลกอาวุธกันชุดใหญ่
กระแทกแย็บ หนึ่งสองครับ สามเตะซ้ายลำตัวอดัม
ช่วงที่เหลือทั้งคู่สู้กันอย่างสมศักดิ์ศรี
ดีกับตัวเหมือนกันครับมาแล้วครับ แย็บลำตัวเอา
และในช่วงท้ายอดัมมีลูกฮึดไล่ถลุงจนเพชรสามออกอาการซึมให้เห็นจบครบสามยกกรรมการรวมคะแนนแล้วชูมือให้อดัมชนะคะแนนไม่เอกฉันท์
หมัดบนเอาตัดลำตัวตัดลำตัวยืนตัวแข็งครับอดัมยืนตัวแข็ง อดัมเพชรสามศอกซ้ายครับต่อยลำตัวโดนลำตัวหมัดมีแลกสลับบนครับ
สองต่อหนึ่ง
ไปพลาดท่าในช่วง
เสียงแจ้งเกิดบนเวทีวันลุมพินีได้อย่างสวยงาม
แข้งซ้ายหน้าของเพชรสามเตะซ้ายครับเกี่ยวได้เตะขาครับเอาละครับต่อยขวาลำตัวต่อยขวาลำตัวครับเพชรสามออกจากมุมได้ไหมโดนขยับเดินหมัดขวาไม่ถึงครับเจอศอกขวาของอดัมแล้วก็ อดัมครับอดัมสอเดชพันธ์นะครับ
คู่ต่อมาเป็นเพชรหนึ่งเปิดตัวดุดัน
ระวังเหมือนกันนะครับเพชรหนึ่ง
บูยับกลางเวทีปิดจ็อบอันโตนิโอกลางยกสองแบบมันจัด
แล้วเอาละครับโดนไปก่อนครับจังหวะนี้
เปิดเกมมายกแรกทั้งคู่เดินใส่กันแบบไม่มีใครกลัวใคร
ขวาซ้ายขวาโดนซ้ายของเพชรหนึ่งครับ
ก่อนจะเป็นทางด้านเพชรหนึ่งที่สามารถกดศอกขวาใส่เปียหน้าเรียกนับแปดได้ก่อนหนึ่งครั้ง
หมัดซ้ายหมัดขวาครับลำตัว บวกกันยับเลยครับบวกกันยับครับศอกครับเอาหล่นเหมือนกันครับหล่นเกินไปหน่อยครับทางด้านเพชรหนึ่ง
และหลังจากนั้นไม่นานเปียหน้าได้โอกาสก็จัดศอกขวาท่าเดียวกันเรียกนับคืนได้
เพชรหนึ่งจะหยุดไม่หยุดไม่หยุดนะครับเดินเข้าหาต่อครับอัปเปอร์คัตขวาเจอ
ต่างฝ่ายต่างได้ใจ เดินบูลุยกันแหลกและในช่วงกลางยกที่สองเพชรหนึ่งได้โอกาสอัดเปียหน้าเข้ามุมพร้อมกดหมัดใส่เป็นชุด
โดนไปคนละนัดเอ้า จังหวะนี้เป็นหมัดของเพชรหนึ่งถึงก่อนครับ ได้เตะขาหน้าครับล้มลงไปเอ้าแต่โดนเหมือนกันครับ
ส่งเปียหน้าลงไปกองชนะเค
เอ้าหัวทิ่มครับ
โอ รับโบนัสกลับบ้านได้สำเร็จแบบโคตรมัน
จังหวะนี้กรรมการว่าไงโอ้ โอ้โหเอาละครับจริงๆครับคนละสองนับนะครับครับ ฟันศอกเอาละครับโดนศอกของเพชรหนึ่งอีกแล้วครับโอ้โหโดนปืนไปด้วยนะครับทางด้านของเปียน่าได้ครับ ขยับเข้าไปครับหมัดขวาครับโดนซ้ายครับซ้ายอีกทีหนึ่งครับแล้วก็ดูออกมายกสองถล่มปิดเกมได้สำเร็จครับชูมืออย่างเป็นทางการครับ ก็
และก่อนจะจากกันไปในวันนี้ แอดมินขอวอนมือน้อยๆ ของพี่ๆน้องๆคอมวย ช่วยกันกด Subscribe ให้แอดมินด้วยนะครับ คนดูคลิปแอดมินหนึ่งคลิป มีแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เองที่กด Subscribe ให้เรา ปวดใจมากเลยครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่องสำหรับเดือนนี้ พักยกสองสี่ ครบจบทุกความมัน พักยกสองสี่ครับ